สวัสดีทุกคนวันนี้ครับ ผมมีของเล่นมาใหม่ นี่มา จาก สวรรค์ประทานพรครับ สี่ตัวนี้เลยครับ เราเดี๋ยวมาดูว่า หน้าตาน้องเป็นไง ไป กล่องที่หนึ่ง จะลุ้นทำไมในเมื่อมีครบหมด นี่ครับ นี่เป็นชื่ออะไรนะ
เสี้ยเหรียญ
เซียนเหรียญอ่านไม่ออกหรอก เซียนเหรียญ นี่ รักไหม
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนนะ
เสี้ยเหรียญอีกแล้ว
เซียนเหรียญอีกแล้ว ตัวที่สองครับ นี่
เห็นไหม
ว้าย
น้องสลาง
นี่ครับ สันหลางขวัญใจเจ้าของทั้งหมดนะ นี่ แกะเอานี่เท่านี้อุ้ยทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ผมน้องเอียงข้าง
ครับ ขยับขยับเออ